เอาละครับ สวัสดีครับพวกผมปอนปอนเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับคุณมอสซี่นะฮะ เจ้าปัญหาของเรา
ได้แล้ว
และวันนี้เราก็จะมาพิสูจน์กันนะครับว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนแบตเองนะครับได้ไหมกับการเปลี่ยนแบตบลูทูธราคา 200 บาท คุณถามจริงว่าค่าอุปกรณ์ตัวนี้สั่งมามันคุ้มไหม
ไม่ คือจริงๆมันซื้อใหม่ได้เว้ยมันง่ายแต่ปัญหาคือมันตัวที่ใช้มันไม่มีขายแล้วแล้วอีกอย่างมันเป็นเหมือนตัวอัปเกรดมาเป็นบลูทูธ6แล้วมันไม่ได้ดีอ่ะ
คุณก็จำไว้นะครับบางทีการเพิ่มเวอร์ชันนะครับมันอาจจะ downgrade อุปกรณ์ของคุณลงไปนะฮะ
อัปเกรดเขาบอกเวอร์ชันอัปเกรด <laughs> Sleep Mode
อัปเกรดเป็น 6.0 นะเอ้ย
โอ้ยซื้อ day one เลยอ่ะพอแล้ว
ได้ปุ๊บโอเช็ค AAC ไม่มีโอคืนเลย
ใช่แล้วก็แบบอีกอันนึงมันพังไปแล้วแล้วถ้าถามว่าถ้าจะซื้อใหม่ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ประมาณนั้นอ่ะ350ซึ่งปกติมันใช้ได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงอ่ะตอนนี้แบตเหลืออยู่ชั่วโมงนึง
เอาละครับอันนี้เป็นอุปกรณ์นะฮะที่สั่งมาจากจีนนะครับ ราคา 54 บาทนะฮะ54 บาท ส่วนที่เหลือนะครับ ก็อุปกรณ์คงคลังนะครับ
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วนะฮะฉะนั้นก็ไปหาต่อกันเอาเอง
คือ50 บาทซื้อแบตมาแม่งแถมอุปกรณ์โคตรเยอะ <laughs> ผมว่าอุปกรณ์ไม่แพงกว่าแบตอีกมั้งเนี่ย
เรื่องอุปกรณ์แบบแงะเปลี่ยนแบตมือถือซึ่งมันใช้ด้วยกันไม่ได้
ก็จริงได้แค่ที่แงะ
แบบปิ๊กเปิ๊กอะไรพวกนี้จะไปใช้ไง แล้วก็ไอ้นี่นะไอ้พวกที่คีบโง่พวกนี้ที่เป็นพลาสติกนะคีบทีเดียวแม่งละลายเยิ้มแนะนำนะครับไอ้แบบนี้พวกนี้ดีกว่า ซื้อให้มันดีๆไปเป็นล่ำเป็นสันอันไม่กี่บาท10 กว่าบาทจบแนะนำนะครับ ดีกว่าไม่มีดีกว่าเฮี้ยเนี่ย
ก็เหรอ
มึงมาลองบัตรกีไหมแล้วไม่มีที่คีบอ่ะอยากใช้นิ้วมึงไหม
โอ้มันอเล็กอะมันอเล็กไป
มันไม่ใช่กับอันเล็กมันร้อน <laughs> ก็จริง ก็ไปพี่เริ่มจากการแกะก่อนแกะไงพี่โอ้โหเอาออกเอาออกเอาออกพี่เอา
มันตกแล้วมันแตกบ่อยนะคราวนี้มันก็เลยง่าย
เออ
ใช้แค่นิ้วก็คือแงะอะไรละ
ไม่ใช่คือมันเคยแงะออกมาแล้วรอบหนึ่งก็เลยง่ายหน่อย
ใช่ พอดีขั้วแบตมันหลุดปะรอบที่แล้วเหมือนจะเคยซ่อมขั้วแบตกันไปรอบนึง
อ่ะรอบนี้นะฮะอย่างแรกเลย ถ้าถามว่าจะเปลี่ยนแบตเองได้ไหมอย่างแรกเลยคือคุณเนี่ยต้องกล้าแกะนะครับแล้วแกะมันออกมาให้ได้ก่อน ไม่งั้นก็คงไม่มีทางที่จะซ่อมได้แน่นอน แต่พอแกะออกมาแล้วคุณก็จะได้ขนาดแบตคร่าวๆนะครับ ซึ่งรอบนี้เราก็รั้นนะครับ ที่จะใช้แบตที่มันใหญ่กว่าเดิม
คือถ้าไม่ได้ก็คือตอนนี้ก็ชิบหายดูแล้วแล้วดูแม่งใหญ่กว่าด้วย
<laughs> ใหญ่ใหญ่กว่าจริงๆโอ้โห
คนละไซส์อะพี่
เออนี่ใส่ได้
โอ้มันจะไม่บึ้มใส่หัวกูใช่ไหมนะ
คิดว่านะ
มันไม่บึ้มมันฟู่
<laughs>
มันจะมีพลาสติกอย่างนี้เหรอมันต้องคีบออกมาก่อนเพราะว่าพลาสติกตรงนี้มันต้องไปอยู่ตรงนี้แต่มันโดนพลาสติกจากลำโพง ดู
ออกมาก่อนออกไปก่อน นะอันนี้ซื้อมาไม่ได้เป็นอย่างนี้ อันนี้ต่อขั้วแล้ว เพราะว่า
เพื่อความง่าย
มันเสียเวลา
กล้องมองไม่เห็นเลยดูอยู่
มันเล็กแค่นี้มันจะไปเห็นอะไรเนี่ยเอา
ไม่โฟกัส
ถ่ายรูปดิ
ยังแว่ง
มันโฟกัสไม่ได้เนี่ยครับที่ตัดสาย
ล่าสุด TikTok ขายกูอันเล็กๆอ่ะเป็นที่ปอกสายไฟอันเล็กๆอ่ะเกือบแล้วอันละ60 บาท เกือบแล้ว
หยุดไม่ได้จริงเลยคนเนี้ย
โอ้เห็นราคาต่ำ100ไม่ได้อ่ะ
โอ้โห
ไม่ต่ำ 50ไม่ได้อ่ะล่าสุดเมื่อเช้าก็เพิ่งกระเป๋าไป39 บาท TikTok
มันไม่มีอะไรว่ะมันมือมันไม่พอ เอาไว้นั่นดิเอามาใส่ดิมีกันสี่มือ <laughs> ชุลมุนจุลเกไอ้เหี้ย
นี่แค่ขั้นแรกอะเนี่ย
ถ้างานมันจับไม่ถนัดนะมันก็รู้ว่าสภาพจะเป็นยังไง โคตรเลย เหี้ยงานฝีมือ งานฝีมือเนาะ มันไม่ได้ยากอะไรหรอกไอ้เหี้ยแค่เปลี่ยนสายสองเส้นน่ะจับให้หน่อยดิเฟน
จับแคมเหรอ
จับแคมใช่ใช่มือเท่าไหร่ก็มีไม่พอจากใจนี่ออกแล้วเบน
แล้วออกง่าย
เอาละ นี่เราก็แค่ติดออกไป ออกมา
มีแทนฝีมือ
เย้ เรียบร้อยแต่ว่า
จะใส่กลับเข้าไปยังไง
เป็นคำถามที่ดี
ต้องใส่อย่างนี้เพื่อให้แม่เหล็กไงมันเชื่อมแล้วก็เนี่ยแล้วก็ดันเข้าไปปุ๊บ
อยู่ตรงนั้นนะ
ใช่แล้วเราก็เอาแบตยัด
ที่แล้วมันจะอยู่กับแบตได้วะ
เพราะว่าคราวนี้เราเอาแบตใส่เข้าไปปุ๊บใช่ป่ะ แล้วเนี้ยมันก็จะไม่เชื่อมกันนี้เพราะไม่อย่างนั้นนะถ้าเนี้ยเราดึงออกมาปุ๊บอะแม่เหล็กตรงนี้มันจะแรงกว่าพอแม่เหล็กตรงนี้มันแรงกว่ามันก็เลยจะดูดไอ้นี่เข้าไป นะครับให้ดูทำให้ดูไปเนี่ย อันนี้เราก็จะได้ฐานรองมานะ
จริงๆแล้วก็ลองเอาแบตยัดดิ เอาเลย อ่านหน่อยได้นะเบน
มันจะไม่ฟู่ใส่หูกูใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอก ห่างกันแค่ นิดเดียว เดียว
มันไม่เข้าเนี่ย
อุ้ยอย่าตกใจ
ติด
มันติดรู้แล้วว่าติด
มันติด
ก็ แบตมันใช้ได้แบตชาร์จแล้ว ค่อยๆนะเบนพัวหักแล้วหักอิบอายเลยนะ ใจเย็นหน่อยนะใจเย็นกับน้องเขาหน่อยนะ
แล้วก็พลาสติกเมื่อกี้ เดี๋ยวเข้าไป
งานฝีมือ
หนอนหมุนตรง โอ้
ได้แต่มันเป๊ะมันแน่นมันแน่น
เรียบร้อย
เห็นไหม นี่อัปเกรดความจุคุณผู้ชม อัปเกรดความจุผมบอกแล้วคำนวณมาอย่างดีไม่มีพลาดแม้แต่มิลเดียวคือถ้าพลาด
ไม่ ก็ถ้าพลาดก็ฟู่
ก็แตก
โอ้เยอะได้แล้วโอ้โหใช้งานได้
นี่ ทีนี้ก็ทำซ้ำไปต่อละมีความมั่นใจได้ข้างหนึ่งแล้วมึง ทำอะไรกับมันทั้งอย่างนี่
เอาออกก่อน
เอาอย่าออกใจเย็นใจเย็นไอ้อะไรกันเป็นไปแล้ว
แล้วก็เอานี่ยัด
เห็นไหม ไฟไม่ขึ้นเหรอ
ไม่
ขึ้นมาแล้ว
นะต้องยัดยังไงวะ ได้อยู่ไหมวะ
ฟังงูยังได้เลยเบน
ไฟยังขึ้นแล้วนี่ชาร์จแล้ว
ชนะแล้ว
ติดอยู่ เฮ้ยได้นี้
เฮ้ยอยู่
เรียบร้อย
เฮ้ย
ตอนนี้เราดูว่าจะเชื่อมได้ไหม
ไหนขึ้นเปล่าขึ้นเปล่าอุปกรณ์ขึ้นมาพี่
รู้ป่ะ
ไปดูดี
เฮ้ยขึ้น
ๆซ้ายดังขวาดัง
ดัง
เอ้ยย่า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 เรียบร้อย
เฮ้ยใช้ได้แล้วโอ้โหนี่50 บาท โคตรคุ้มโคตรเอาเรื่อง
พี่คิดยังไงกับการที่เราเปลี่ยนแบตด้วยตัวเองพี่กับ F4 เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มจะทำเองไหมพี่
เฮ้ยแล้วถ้าอยากให้ใช้การได้นะมันต้องมีฝีมือนิดนึงนะพี่
แล้วในแง่ของอุปกรณ์ความคุ้มค่าเราควรจะฝึก skill ไว้บ้างไหมพี่
อันนี้อุปกรณ์ใช้ไม่เยอะขอแค่เรามีความรู้ด้านการปัดกีพื้นฐานเริ่มมีความรู้ด้านพื้นฐานด้านการปัดกีผมว่าเปลี่ยนได้แล้วนะ
เก่ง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 คุณเองก็ไปลองเองที่บ้านได้นะฮะแต่ว่าซื้ออุปกรณ์ให้มัน
ใช่ใช่
ขอไปวัดไปวาหน่อยนะถ้า basic เกินไปเนี่ยใช้ยาก
ใช่แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้มือมันนิ่ง
<laughs> ยากกว่าพี่เรื่องมือนิ่งเนี่ย
ขนาดเราไม่ยังต้องใช้สี่มือเลยเที่ย
โอ้ยเรื่องมือไม่พอ
ถ้าอยากจะเป็นรถคนแหละ
เรื่องมือไม่พอนะรอบหน้า gadget ต้องเข้าแล้วใช่ป่ะอะไรจับเนี่ย
ไม่ใช่ว่าไอ้จำจับเป็น
ไม่มันอาจจะยังถูกเกินไปอ่ะ
รถหัวแต่ว่าอันเล็กนะไอ้แกดเจิตที่จับมันเด็กที่มาไม่มีด่านจริงไง
ก็มีก็ดีกว่าไม่มีนะ
มันไม่ใช่หูฟังราคาเขาแบบไอโฟนที่เขาจะมีเครื่องแกะเครื่องให้นั่นนะเครื่องแบบเครื่องดึง
จริงจริงจริง ไม่เป็นไรก็ถือว่ามี skill ไว้ถึงเวลาเราก็จะรู้ว่าเราอาจจะทำอะไรได้มากกว่าที่คิดก็ได้ใช่ไหมอะไรเจ๊งๆนิดๆหน่อยๆการเอามาซ่อมด้วยตัวเองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราควรจะมีสิทธิ์ในการทำนะครับ right to repair ใช่ไหม
ก็สำคัญเป็นใช้ไม่ได้จริงถึงเลยว่า
เก่งเก่งเก่งอันนี้ต้องฝากไปคิดแล้วฮะว่าสำหรับพวกคุณเนี่ยการซ่อมของด้วยตัวเองเนี่ยมันยังเป็นอะไรที่ ยังทำได้อยู่ไหมหรือว่าทุกวันนี้นี่มันเป็นอะไรที่ไกลเกินตัวไปแล้วซื้อใหม่ดีกว่า